ความประพฤติเบา มาจากศัพท์ สัลลหุกวุตติ กรณียเมตตสูตรนะจะขึ้นว่ากรณียมัตตกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะ สักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนติมานีสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสัลลหุกวุตติเนี่ยตรงนี้ สัลลหุกวุตติ อัปปกิจโจก็มีกิจธุระน้อยสัลลหุกวุตติก็ประพฤติเบากายเบาจิต ประพฤติเบา ความประพฤติเบาตรงนี้นะ สัลลหุกวุตติเนี่ยก็คือ หมายถึงว่า ถ้าเป็นพระนะก็คือผู้ที่มีบริขาร น้อย มีเพียง อัฐบริขาร เท่านั้น ประพฤติเบา หรือบริขารน้อยถ้าจะมีอย่างอื่นบ้างก็ เรียกว่าไม่ ไม่ผูกมัดไม่ผูกพันกับไอ้สิ่งที่เกินจากอัฐบริขาร บางคนบางท่านเนี่ยนะมีความประพฤติหนักคือมีบริขารเยอะมีของใช้เยอะ ไปไหนยาก จะไปไหนยากแล้วก็ จะเรียกว่าเป็นผู้ประพฤติหนัก เพราะมันไม่เบา มีของเยอะ จะไปไหนทีเนี่ยอาจจะต้องมีรถ บรรทุก บริขารเนี่ยนี่ก็เกินไปเนี่ยหนักหนักมาก ความประพฤติเบานี่ท่านหมายถึงพระที่เวลาท่านไปไหนท่านจะจาริกไปไหนเนี่ยท่านไปได้เลย มีตัวอย่าง ในคัมภีร์นะมีพระสองรูป บวชพร้อมๆกัน อยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งก็แยกย้ายกันไป รูปหนึ่งก็ อยู่จน เป็นพระเถระ มีคนมา ศรัทธามากของเยอะแยะไปหมดนะ แล้วท่านก็ นึกถึงเพื่อน ที่เคยอยู่ด้วยกันตอนนี้ท่านอยู่ไหนนอกก็สืบ สืบข่าวดู อยู่ในวัดแห่งหนึ่งในชนบทนะ ก็เป็นเจ้าอาวาสเหมือนกัน ก็นึกถึงว่าเออเราอยู่ในที่นี้มี มีปัจจัยสี่ที่โยมถวายมากมายนะ ของท่านตอนนี้เป็นยังไงเนาะถ้าถ้าท่านอัตคัดฝืดเคืองก็จะได้นิมนต์มาอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะ ก็ จาริกไปหาเพื่อนก็ไปจนเจอนะ ท่านบรรยายกันเลยว่า เจอแล้วเนี่ย เจอที่วัด มาถึงประตูวัด